DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ ในคลิปที่แล้วเจ้าซีของเราก็ได้โชว์ความเกรียนในโลกของแอนิเมะตัวน้อย ทั้งการได้อีโวคีระเป็น หก ดาว รวมถึงการลงเล่นในโหมด training และได้ใช้คีระถึง สองร้อย ตัว จนได้เห็นพลังอันเวอร์วังของมันล่ะครับ และในคลิปนี้เราจะใช้ตัวไหนอะไรยังไง และมันจะเกรียนโอขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนี่ เริ่มคลิปมาเจ้าซีก็ได้โผล่มายังโลกที่สองและพี่แกก็ได้แลกเพชรมาเป็นเงินเขียวสักหน่อยเผื่อว่ามีตัวอะไรดีๆโผล่มาอะไรงี้ จากนั้นเมื่อเราแลกเพชรเสร็จเจ้าซีก็ได้มาดูที่ summon ว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง และตอนนั้นก็มีเจมิกาซาหกดาวโผล่มาพอดีทำให้เจ้าซีได้ใช้เงินเขียวประมาณ เจ็ดพัน ที่ได้มา ไปสุ่มในตู้เซตดูเผื่อว่าเราจะได้เจ๊แกมาอะไรงี้ ซึ่งก็ขอบอกเลยครับว่าอีเจมิกาซาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดเลยแหละและด้วยความอยากได้เจ๊แกเจ้าซีก็จัดการสุ่มมายังทั้งแบบห้าสิบเงินเขียวและแบบสี่ร้อยห้าสิบเงินเขียวล่ะครับแต่ไม่ว่าจะสุ่มยังไงเราก็ไม่ได้เจ๊แกมาเลยสักตัวเดียวแถมตังเขียวของเราก็หมดไปด้วยแหละแต่แค่นี้มันก็ทำอะไรคนบ้าอย่างเราไม่ได้เจ้าซีก็ได้มารับเพชรจากภารกิจ damage ของเราจนพี่แกได้เพชรมาประมาณ หมื่น เพชรจากนั้นเราก็ได้วิ่งเข้าไปที่ shop เพื่อเอาเพชรทั้งหมดไปแลกเงินเขียวมาและพี่แกก็ได้กลับไปสุ่มมิกาสะที่ตู้เซตทันทีโดยเราก็มีหวังอยู่นิดๆนะครับว่าเราจะได้เจ๊แกสักตัวก็ยังดีนี่จากนั้นเราก็สุ่มเจ๊แกไปเรื่อยๆแต่พอตังเขียวของเราเริ่มหมดไปทีละนิดใจของเราก็เริ่มวิวๆแล้วล่ะมึงยังไม่ได้อีกหรอวะเนี่ยและมันก็เป็นไปตามที่เราคิดเลยเพราะว่าความเกลือข้าวแดงไงล่ะเจ้าซีก็ไม่ได้มิกาสะมาเลยสักตัวเดียวแถมกระเป๋าของเราก็เต็มทำให้เจ้าซีต้องรีบอัพเวลให้กับเจ้าสปีดวากอนของเราไปเลยล่ะครับแต่ตอนนี้เพชรของเราก็ยังเหลืออยู่อีกพอสมควรเจ้าซีก็เลยกดกระหน่ำรับเพชรอีกครั้งและคิดว่าถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้อีกกูจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วล่ะหยอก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 กูหยอกจากนั้นพี่แกก็ได้แลกเพชรเป็นเงินเขียวและได้กลับไปสุ่มที่ summon เหมือนเดิมพี่แกก็สุ่มจนกระเป๋าเต็มและพออัพเวลและเคลียร์กระเป๋าเสร็จก็มาสุ่มใหม่และในที่สุดเราก็เหมือนเดิมนั่นก็คือไม่ได้มีกระสะมาเลยสักตัวเดียวเกลือจริงๆเลยกู <laughs> กูเสียใจโดยเพชรที่เราเสียไปทั้งหมดก็ราวๆสามหมื่นเพชรเลยล่ะครับและด้วยความเสียใจเจ้าซีก็ได้มาจัดทีมงานตัวน้อยของเราเพื่อที่เราจะลงในโหมด Infinity ล่ะครับโดยคลิปนี้เราจะให้เจ้านารุโตะมาเป็นพระเอกของเราละเว้ยและเมื่อเราเตรียมทีมงานตัวน้อยของเราเสร็จเจ้าซีก็รีบวิ่งเข้าไปในโหมดอินจากนั้นเราเลยทีมงานก็ได้ว้าไปยัง map ไก่ย่างในตำนานทันทีว่าแล้วเจ้าซีก็เริ่มด้วยการฟาร์มตังก่อนเลยและทีแรกทีมงานของเราก็มากันสี่คนแต่จู่ๆเพื่อนของเราคนหนึ่งก็หลุดทำให้เราเหลือกันอยู่สามคนเลยอ้าวเฮ้ยทิ้งดาวทำไมคะเนี่ยเจ้าซีก็ได้เริ่มฟาร์มตังด้วยน้องบูมาและเจ้าสปีดวากอนจอมโหดของเราแต่แล้วพวก monster มันก็วิ่งจะถึงเมืองของเราแล้วล่ะทำให้พี่แกได้ไปสร้างน้องนาโตเอาไว้ที่หน้าเมืองของเราเพื่อจัดการพวกมอนที่มาถึงเลยเกือบไปเลยละมึงเจ้าซีก็ได้ตามเอาไว้ไว้กับพวกตัวเงินตัวทองของเราต่อไปเรื่อยๆและเมื่อถึงรอบที่แปดเจ้าซีก็ได้เริ่มสร้างคุโรซากิอิจิโกะลงไป เพราะว่าเราจะใช้มันเพื่อ slowly พวก monster ล่ะครับจนเราสามารถจองทำเลที่ตั้งของทีมงาน slow ได้ทั้งหมดจากนั้นเมื่อถึงรอบที่สิบเก้าเจ้าซีของเราก็เริ่มอัพพลังให้กับเจ้าอิจิโกะเพื่อเริ่มการ slow พวกมอนและจัดการพวกตัวแอร์ที่โผล่มาแถมเพื่อนของเราก็ได้สร้างเจ้าหนวดดำเพื่อช่วย slow เราไปอีกแรงด้วยและเมื่อถึงรอบที่ยี่สิบสองเจ้าซีก็สามารถอัพทีมงานฟาร์มตังของเราจง max ได้ทั้งสองตัวและเราก็เริ่มวางน้องนาโตและเจ้ามาดาระลงไปเพื่อจองพื้นที่และ unit ในการวางไปก่อนเลยจนเราสามารถวางมันได้ทั้งสิบหกตัวเลยล่ะครับส่วนเพื่อนของเราก็เริ่มวางทีมงานโจมตีแล้วเช่นกันและที่หน้าเมืองของเราทีมงานก็ได้สร้างเจ้าชมพูลงไปเพราะว่าตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์ที่สามารถป้องกันเมืองของเราได้เจ้าซีก็ได้อัพอิจิโกะและตัวอื่นต่อไปจนน้องแก max ได้ทุกตัวและพี่แกก็ได้แต่รอรอรออย่างเดียวเพื่อที่จะฟาร์มตังและอัพพวกทีมงานโจมตีล่ะครับ จากนั้นเมื่อถึงรอบที่ สี่สิบสอง เจ้าซีก็ได้เริ่มอัพน้องนาโตและเจ้ามาดาระที่เป็นทีมงานโจมตีเข้าไปเพราะว่าในรอบนี้พี่แกจะลองทำ damage ให้ถึง หนึ่งร้อย บี กันดูว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะเราก็ได้อัพน้องนาโตต่อไปเรื่อยๆจนเจ้าเก้าหางคุรามะมันโผล่มาและยิงบอลสัตว์หางใส่พวก monster เลยอ้าวเต็มหน้าจอกันเลยทีเดียวเชียวจากนั้นเราก็คอยอัพพลังให้กับทีมงานโจมตีและได้ดูพลังโคตรโหดของเราต่อไป จนเมื่อถึงรอบที่ เจ็ดสิบห้า เจ้าซีก็สามารถอัพทีมงานโจมตีของเราทั้ง สิบหก ตัวจน max และเราก็อัดพลังทั้งหมดใส่มันเลยซึ่งในตอนนี้ไอ้พวกหน้าส้นตีนมันก็เริ่มผ่านด่านแรกของเรามาได้ละครับแต่ด้วยเอฟเฟกต์ของทีมงานตัวน้อยมันก็ทำให้พวก monster เดินทางผ่านไปช้ามากและนั่นมันก็ทำให้เราโจมตีพวกมันง่ายเช่นกันซึ่งเรากับเพื่อนก็ได้ตกลงกันละครับว่าเราจะไปให้ถึงรอบที่ เก้าสิบ ให้ได้เลยเจ้าซีและทีมงานก็ได้ควักทุกอย่างที่มีอัดใส่มันจนเราได้มาถึงรอบที่ แปดสิบ พวก monster มันก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางของ map แล้วล่ะครับมาดูกันสิครับว่ารอบนี้นะครับผมทีมงานของเราจะไปถึงรอบที่เท่าไหร่นะตอนนี้ก็รอบที่ แปดสิบ แล้วนะครับผมเรายังต้านมันไว้ได้อยู่นะและตอนนี้ damage ของเราก็พุ่งไปที่ เจ็ดสิบสาม บี แล้ว oh my god สูงโลดนะครับสูงโลดเราอัพทั้งนารูโตะแล้วก็มาดาระ max หมดแล้วนะครับทั้งแปดตัว รวมเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะครับ <laughs> และทีมงานจอมเกรียนของเราก็พยายามอาศัยพวกมันแบบสุดชีวิตและพลังของแต่ละตัวก็โคตร over มากๆจนเราสามารถผ่านมาได้ทีละรอบสองรอบและเมื่อถึงรอบที่ แปดสิบเจ็ด damage ของเราก็พุ่งไปถึง หนึ่งร้อย บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าวโคตรเจ๋งอะมึงแต่แล้วเมื่อถึงรอบที่ แปดสิบเก้า พวกมันก็มาถึงเมืองของเราแต่น้องชมพูก็ได้ใช้เอฟเฟกต์ของน้องแกป้องกันเมืองของเราเอาไว้ได้และในที่สุดทีมงานเกณฑ์ก็ได้มาถึงรอบที่ เก้าสิบ แล้วแล้วเว้ยเฮ้ยแต่เราก็ต้านมันเอาไว้ได้ไม่นานพวก monster ก็มาถึงเมืองของเราและเราก็แพ้ไปในที่สุดเลยล่ะครับ
เสียใจ
แต่ damage ของเราก็พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บี กันเลยทีเดียว เมื่อออกมายังแบบกลางในโลกที่สองเพื่อนของเราก็ได้บอกครับ
ว่าเรามีอะไรจะให้แก
นั่นก็คือพี่แกให้เรายืมนาโตหนึ่งหางแล้วเว้ยที่ว่ากันว่ามันหายากมาก
อะไรงี้
และเราก็ได้ลองจัดทีมงานกันดูไหมและเมื่อเราให้เจ้านาโตหนึ่งหางขี่บาร่างของเราก็มีหางออกมา
ด้วยล่ะครับโอ้โหแก้ว
ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้วิ่งเข้าไปในโหมด story และเราก็ได้ warp ไปยัง map ในด่านที่ ยี่สิบสอง ทันที แต่เมื่อมาถึง
เราก็นึกขึ้นได้ล่ะครับว่าเรายังไม่ได้พาอูริวมาเลยนี่ว่าชิบหายแล้วนี่
จากนั้นเจ้าซีก็เริ่มฟาร์มน้อง mage ของเราก่อนเลย แต่ตอนนั้นพวกมอนมันก็มาถึงเมืองของเราแล้วล่ะทำให้เพื่อนของเราได้วางเจ้าอูริวจนสามารถจัดการพวกมันไปได้ เจ้าซีก็ได้เริ่มวางเจ้าหนวดดำไว้ที่สามแยกปากหมาเพื่อที่เราจะได้ slowly พวกมันไรงี้ และพี่แกก็คอย up level ไว้กับน้องเมย์ต่อไป และเราก็ได้วางเจ้านาโตหนึ่งดาว
ที่หน้าตามันกวนส้นตีนมากเดี๋ยวกูตอบเลยกวนส้นตีนมากไปได้มึง
และเมื่อเรามีตังค์มากขึ้น เจ้าซีก็ได้เริ่มวางอีเจบูมากเข้าไปเลย จนเมื่อถึงรอบที่ สิบสาม พี่แกก็ได้เริ่มวางทีมงานนาโตของเราลงไป และเราก็ได้ลอง up มันจนตันดู แต่พลังของน้องแกก็ช่างน้อย
นี้ซะเหลือเกินล่ะครับใส่ที่กากปะนี่นี่
และเราก็ได้วางมันจนครบทั้งแปดตัว และเจ้าซีก็ได้วางน้องนาโตร่างเซียนหกวิถีลงไปอีก เพื่อช่วยในการโจมตีอีกทีแหละครับ และเมื่อถึงรอบที่ สิบห้าเจ้าซีก็รีบขายตัวเงินตัวทองของเราทั้งหมด และได้มาอยู่ที่ด่านหน้าของเราเลย ซึ่งตอนนี้พวกมันก็มากันเยอะซะเหลือเกิน แต่เจ้าหนวดดำก็จัดการ slowly พวกมันได้ทุกๆตัว
ไปเลยล่ะครับ
และเจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันก็โผล่มา
แถมมากันถึงสองทางกันเลยทีเดียว
ทำให้เจ้าซีได้กลับมาสร้างเจ้านาโตเพิ่มเข้าไปอีกจนระเบิดตุ้มๆตามๆกันเลย และทีมงานอูริวของเพื่อนเราก็ยิงกระหน่ำใส่พวกลูกกระจอกที่เดินผ่านมา และถ้าตัวไหนผ่านอูริว
เจ้านาโตหนึ่งหางของเรา ก็ใช้พลังโจมตีใส่พวกมันจนตายห่าตายโหงไปทุกๆตัวเลย บอกเลยว่าแม่งเจ๋ง
และในที่สุดมันก็เหลือเพียงแค่เจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันแค่สองตัว
ซึ่งพลังของมันก็เยอะใช้เล่น
และเจ้านาโตของเราก็กระหน่ำใส่มัน แต่ด้วยความที่เจ้าหนึ่งหางมันระยะน้อยแถมพลังก็อ่อนมากๆ
ทำให้เจ้าบอสเดินผ่านเราไปอย่างหน้าตาเฉยเลย มึงจะผ่านไปแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าบอส
แต่ก็ยังดีที่มีเจ้าอูริวกระหน่ำใส่พวกมัน จนสุดท้ายเราก็สามารถจัดการบอสของมันได้ทั้งสองตัว
แล้วชนะด่านนี้มาได้ล่ะครับ ขอบคุณเพื่อนของเราอย่างแรงเลย
จากนั้นเมื่อออกมายังโลกที่สองเจ้าซีก็ได้เข้าไปดูที่ summon เพื่อว่ามีตัวไหนเจ๋งๆมาบ้าง
แต่เราก็ยังใจหายกับการสุ่มมิกาสะอยู่เลย
ทำให้เราไม่กล้าที่จะสุ่มอะไรอีกแล้วล่ะ
กูลาบแล้วนี้
จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาจัดทีมงานจอมเกรียนของเรากันไหม เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะลงในโหมด training
เพื่อหาอะไรทำสนุกสนุกกันสักหน่อยล่ะครับ
และเมื่อจัดทีมงานตัวน้อยของเราเสร็จเจ้าซีก็ได้มุ่งหน้าไปยังโหมด training ทันที ซึ่งในครั้งนี้เจ้าซีก็จะสร้างเจ้านารูโตะหนึ่งหางไปก่อนเลยหนึ่งร้อยตัวครับ และเราก็สามารถสร้างน้องแกได้ครบทั้ง หนึ่งร้อย ตัวสำเร็จ จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาตั้งค่าพวก monster โดยครั้งนี้เราจะให้พวกมันมีเลือดอยู่ที่ สองแสน ไปก่อน ว่าแล้วเราก็ spawn มันมาทันทีทำให้ทีมงานของเรารุมกระหน่ำใส่มัน
แต่เจ้านาโตหนึ่งหางของเรา
พลังของมันก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ทำให้กว่าที่เจ้าบอสตัวนั้นตาย
ก็เกือบถึงกลาง map กันเลยทีเดียว อีกนิด อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เอออีกนิด
อีกนิดหน่อย อีกนิดเดียว โอเคครับผมตายหาไปแล้วนะครับไอ้
พลังแค่นี้นารูโตะหนึ่งหางของเราก็ยังเอาอยู่นะครับจากนั้นเจ้าซีก็ได้มาอัพเลือดของมันให้เป็นหนึ่งล้านกันเลยแต่พี่แกก็คิดว่าน้องนารูโตะหนึ่งหางของเราคงเอาไม่อยู่แน่ๆเจ้าซีก็เลยจัดการอัพพลังให้กับพวกน้องแกด้านหลังจน max ไปประมาณยี่สิบตัวเพื่อว่าทีมงานด้านหน้าของเราจะต้านมันไม่ไหวไรงี้ว่าแล้วพี่แกก็เริ่ม spawn เจ้าบอสมาอีกทีเลยมาแล้วครับเจ้าบอสเลือดหนึ่งล้านนะครับรอบนี้เจอกับพวกนารูโตะหนึ่งหางนะฮะมาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะผม
ในตอนนี้นะครับพลังของมันก็ ยังไม่ลดเลยสักนิดเดียวนะครับนี่ลดมาแค่ตุลิงหนึ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับเราก็มาอัพให้กับพวกด้านหลังไปก่อนนะครับผมเผื่อว่าอ่าด้านหน้าโจมตีไม่ไหวนะเผื่อมีด้านหลังช่วยโจมตีมันได้อะไรงี้นะครับนะอัพไปเรื่อยๆครับผมอัพไปเรื่อยๆหมดอย่างนี้โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมและที่ด้านหน้าตอนนี้นะพลังของมันก็ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้แข็งแกร่งมากนะครับเจ้าบอสหน้าส้นตีนตัวนี้นะครับดูมันยิ้มดูสิไอ้เจ้าบอสของมันก็มาจนถึงครึ่งทางแล้วนะครับแต่ว่าพลังของมันยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับตอนนี้ นารูโตะของเราก็กระหน่ำใส่มันอยู่แต่ไม่เป็นส้นตีนอะไรเลยนะเพราะว่า damage แค่สามร้อยเท่านั้นเองนะ <laughs> และแล้วมันก็เข้าระยะนะผมทีมงานอัพ max ของเราแล้วนะครับน่าจะไหวอยู่นะครับนะเพราะว่าพวกนี้โจมตีเร็วมากนะครับโจมตีสองวินะครับแต่ damage นี่น้อยนิดซะเหลือเกินแค่หมื่นกว่าๆเองนะครับโอ้ตายไปเร็วมากนะครับสุดยอดเลย very good ครับจากนั้นเจ้าซีก็ได้ตามมาพลังให้กับพวกเจ้านาโตเพื่อที่จะดูว่าบอสระดับไหนที่จะสามารถเอาชนะพวกน้องแกหนึ่งร้อยตัวไปได้ จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาอัพเลือดของเจ้าบอสจนมีเลือดถึงสิบล้านกันเลยเอาละครับตอนนี้นะครับทีมงานนารูโตะของเราก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกๆตัวแล้วนะครับต่อไปนะผมเราจะ spawn บอส เอช พี สิบล้านกันนะครับผม speed อยู่ที่สองนะครับมาดูซิว่าเราจะสามารถชนะมันได้หรือเปล่านะผม spawn มาเลย
สิบตัวจัดมา
นารูโตะของเราก็จัดกระหน่ำใส่มันอย่างเมามันนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมโอ้พลังของมันไม่ค่อยลดกันเลยนะครับ <laughs> พวกมันก็เดินเร็วขึ้นกว่ารอบที่แล้วพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ความชิบหายเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับแต่มันเดินจะถึงครึ่งกันแล้วนะตอนนี้ชิบหายแล้วนะครับ
สิบล้านนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับน้องนาโตะของเรา
แต่ดูท่าน่าจะแตกนะครับนะคิดดูแล้ว น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่า damage ตัวนี้มันน้อยซะเหลือเกิน
ได้เวลากระหน่ำ summer sale เต็มๆแล้วนะครับ
ตอนนี้พลังของมันก็ใกล้จะถึงครึ่งกันแล้วนะครับสิบตัวนี้นะครับผมเดินเรียงหน้ามาเลยทีเดียว <laughs> เหลือพลังอีกตั้งสองสามล้านกันเลยหนู <laughs> ดูท่าน่าจะแตกครับผมแตกแล้วแยกทางแน่นอนโอ้โหไม่เหลือครับผมแค่สิบล้านนารูโตะของเราร้อยตัวเอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยเอานารูโตะอ่าตัวหกดาวแบบเต็มๆมาเลยนะผมแบบโหมดเนี่ยนะผมโหมด ulti <laughs> เรียบร้อย
แตกครับไม่เหลือเละเป็นขี้ไหมล่ะมึงเอ้ย
แต่จะยอมแค่นี้มันคงจะไม่ใช่เจ้า DZee ขยี้ส้นตีนแน่นอนพี่แกก็ได้กลับไปเข้าโหมด training อีกครั้งและในรอบนี้พี่แกก็จะใช้น้องนาโตหกวิธีกันดูบ้างว่าแล้วเจ้าซีก็ได้เริ่มสร้างน้องแกหนึ่งร้อยตัวกันเลย
และเราก็สามารถสร้างเจ้านาโตะครบทั้งหนึ่งร้อยตัวได้สำเร็จจากนั้นพี่แกก็ได้มาลองตั้งค่าบอสให้มีเลือดหนึ่งล้านและเราก็ลอง spawn มันมาดูเลยทีมงานนาโตะของเราก็กระหน่ำใส่มันอย่างหนักหน่วงแต่เจ้าซีก็ได้มาพลังให้กับตัวด้านหลังเอาไว้เผื่อว่าพวกมันจะผ่านด่านของเรามาได้และแล้วเจ้าบอสของพวกมันก็ตายหาไปในที่สุดจากนั้นเจ้าซีก็อยากที่จะลองของเจ้านาโตะของเราแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องอัพพลังให้กับพวกน้องแกไปก่อนล่ะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับนารูโตะหนึ่งร้อยตัวแบบอัพเต็มของเรานะครับผมตอนนี้ขนาดไม่มีเอฟเฟกต์ก็จอเริ่มกระตุกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคอมกูเนี่ยและเจ้าซีก็ได้ลองอัพเลือดของเจ้าบอสให้เป็น หนึ่งพัน ล้านกันไปเลยมาเลยครับแล้วแล้วเราก็กด เอช พี ของบอสนะครับผมให้ถึง หนึ่งพัน ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดีนะว่าใช้ auto click ไม่นะละมือหงิกมืองอกันแน่นะหนึ่งตัวกันก่อนดูดีกว่านะผมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วอ่าบวกหนึ่งบวกสองดีกว่านะผมมากันเลยมาจัดมันไปครับตุมๆตามๆโอ้โหโอ้โห เต็มจอกันเลยทีเดียวโอ้ my god ดูบอสไม่เห็นแล้วนะครับตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหคุรามะกี่ตัวตอนนี้ก็ดูบงดูบอสมันไม่เห็นแล้วนะเพราะว่าคุรามะของเราเป่ากระหน่ำนะครับไหนว่าเจ้าบอสอยู่ไหนว่าอยู่นี่แล้วนะครับอ๋อ damage ไม่ใช่ damage ที่ เอช พี ของมันก็มาถึงครึ่งแล้วนะครับเปิดแบบต่ำไปนะเพราะว่าถ้าเปิดแบบสุดๆนี่คอมอาจจะระเบิดได้นะครับไม่เหลือแล้วครับผมตายโหงไปแล้วแต่คุรามะของเรายังเป่าไม่หยุด <laughs> ทีมงานนารูโตะของเราก็ยังกระหน่ำตามบอลใส่มันได้แต่แค่นั้นมันก็ยังไม่พอเจ้าซีก็ได้อัพพลังของเจ้าบอสให้เป็น สองพัน ล้านและเราก็ได้ spawn มันมาเลยรอ spawn มาเลยไม่ต้องพูดมากนะครับสิบตัวเออคุรามะจงออกมาแล้วก็ยิงกระหน่ำใส่มันไปซะนะครับ <laughs> และตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยละครับกูมองอะไรไม่เห็นหมดแล้วเนี่ยเออเลือดของมันก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยนะครับกระหน่ำตำบอลใส่มันเลยหนึ่งร้อยตัวสุดยอดตอนนี้หางของคุรามะก็ทิ่มตากูหมดแล้วนะครับพวกมันก็มาจะถึงครึ่งแล้วนะครับแต่พลังของมันก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะพันล้านสิลดไม่ยากได้ไงนะครับ <laughs> แต่ว่าไปนะครับผมเจ้านารูโตะนี่ก็ระยะ damage ของมันก็กว้างพอสมควรนะครับไหวไหมไหวไหมผมดูท่าน่าจะไหวอยู่นะครับนะแต่วินาทีการโจมตีของอ่าเจ้านารูโตะนี่อยู่ที่เก้าวิเลยนะครับก็ reload reload นานพอสมควรนะครับเนี่ย
damage ของมันจะหมดแล้วนะครับ
เอออีกสี่สิบกว่าล้านนะครับโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วโค้งสุดท้ายแล้วดิ โค้งสุดท้ายแล้วเอาไว้ตายโหงให้หมดเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าไปเละเป็นขี้หรือเปล่ามาดูซิว่าเละเป็นขี้หรือเปล่าเออเคลียร์หมดก่อนถึง <laughs> หน้ารูจมูกนิดเดียวเลยนะครับโอ้โห นารูโตะเอาอยู่อะเฮ้ยและน้องนาโตะของเราก็สามารถจัดการพวกบอส สองพัน ล้านไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยและมันก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้านาโตะตัวนี้มันก็ร้อยพอสมควรเลยแหละและเรื่องราวของ All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกียนในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกียนในคลิปนี้นะครับก็ชอบกันหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนอะไรยังไงหรือว่าเล่นตัวไหนใน All Star ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับและในวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อน
สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ